บอกเลยเจ้าสาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาตอนเราเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากแค่เรือ เด้อค่ะมันชูมือหน่อยเร็ว แค่ออกมาจอนเพื่อไปนอนงานเรา ออกมากินเบาเพื่อไปเข้าโรงงาน ย้อนผู้สาวเสือเขา ไอผู้เบาจำใจไปบ่ไหวโตทัน ต้อนรับน้องบิวโยสิตาครับผม ไอความดีใจใหญ่แล้วนะ สมดีใจใหญ่แล้วนะ มาแล้วครับมาแล้วครับหอมเลย หอมเลย เสียงปรบมือให้กับผู้
ไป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 
300 300ก็มีแต่บอก300นี่บอกเป็น300
เสียใจกับศิลปินคนที่ไม่ได้มาด้วยนะครับผม
เด็กสู้แหละเด็กสู้แหละ1,000
1,000 บาทอย่างนี้ว่า300โอ้โหไอ้ไตเติ้ล อังเปาอังเปาเยอะ หยุดเลย ชูมือหน่อยชูมือหน่อย เต้นเจ้าว่าเยอะเยอะเยอะโอ้เออเยอะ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 ไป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 
ดีดี
ขึ้นนะชูมือขึ้น ชูมือสูงสูงแล้วเดินถอยหลัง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 มาร์คเดินถอยหลังเดินถอยหลังโน่นนั้นเดินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกัน เดินถอยหลังเดินถอยหลังเดินถอยหลังหันหลังให้เก้าอี้หันหลังให้เก้าอี้หันหลังให้เก้าอี้ยัง เอาเก้าอี้วางดีๆ
อยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ไปไหน ปาฏิหาริย์บันดาลเราสองให้กุมหัวใจกันเอาไว้ แม้ว่าฉันจะเลวหรือร้ายอย่างไร เธอยังรักและพร้อมเข้าใจ ที่ฉันเป็น
เสียงปรบมือต้อนรับน้องดิวโยสิตาครับผม ว่ะไอ้ปาล์มดีใจใหญ่แล้วนะ สมภพดีใจใหญ่แล้วนะ
รูวิทรูวิท
มาแล้วครับมาแล้วครับหอมเลย หอมเลย
ไอ้
เสียงปรบมือให้กับผู้ชนะของเราหน่อยเร็ว
แต่แม่น้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถใหญ่คบกับเจ้าคงบ่ได้เจ้ากินแต่เกลือพอน้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถหรูคบกับอ้ายไปกะฮู้ว่าอ้ายมันจน อีหลี
โอ้ยเบื่อโสดอยากกระโดดตึกตายอยากมีความหมายในชีวิตใครสักคน โอ้ยเบื่อโสดอยากไปนอนกลางถนนเพื่อมีใครสักคนมา
เจอคนสวยจังละใครจะไม่มองออกข้าวมันนาละใครจะไม่จองหัวใจของพี่ที่ยังไม่ครูจองมันอยากได้น้องมาเป็นคู่ใจ
ดียิ้มน่ารัก
ที่เอ็งมาแล้วจ้า ขอเสียงแน่เด้อ
ระวังระวังระวังไว้ให้ดี